สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ วันนี้เนี่ยตาลจะมาเปิดไพ่ยิปซีเพื่อดูเหตุการณ์สำคัญและสิ่งสำคัญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรและลัคนาราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่วันนี้ตาลทำ EP พิเศษตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าใครที่รู้ในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยก็จะรู้ว่าในเดือนพฤษภาคมมันเป็นเดือนที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีดาวใหญ่เนี่ยทำการขยับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะถึง3ดวงด้วยกัน หรือที่เราเรียกกันว่าดาวตรีเทพนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นดาวพระราหูย้าย วันที่13พฤษภาคมก็เป็นดาวพระพฤหัสย้าย และวันที่19นะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ย้าย ซึ่งคนที่เกิดในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยย่อมได้รับผลกระทบรวมถึงแรงสั่นสะเทือนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตาลจะมาดูเหตุการณ์สำคัญว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรบ้างเนาะหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดาวเนี่ยขยับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรใบแรกของคุณออกมาเป็นไพ่10ไม้เท้า The Emperor นะคะ อัศวินเหรียญ The Devil 5ไม้เท้า The Empress นะคะจักรพรรดินี The Death ขึ้นมานะคะ ชาวราศีมังกร ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่10ไม้เท้า10ไม้เท้ามันบ่งบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยงานของคุณจะล้นมือมากๆชาวมังกรจากที่ตอนแรกนะคุณก็งานหนักงานเหนื่อยอยู่แล้วภาระความรับผิดชอบในเรื่องงานก็เยอะอยู่แล้วครึ่งเดือนหลังนี้มันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเป็นทวีคูณนะคะทำงานไม่ทันงานล้นมือภาระหน้าที่ในเรื่องงานเรื่องอาวุธต่างๆเนี่ยเยอะแยะวุ่นวายแบกจนหลังแอ่นไปหมดนะคะซึ่งตาลมองว่าถ้าใครเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่เนาะชาวมังกรมันเหมือนกับว่าช่วงครึ่งเดือนต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทของคุณเนี่ยอาจจะมีการเลิกออฟพนักงานออก นะคะพอมีการเลิกออฟพนักงานออกปุ๊บทีเนี้ยจำนวนคนทำงานเนี่ยมันน้อยลงไอ้ภาระความรับผิดชอบตรงนี้ก็มาตกอยู่ที่ชาวมังกรเนาะทำให้คุณเนี่ยต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิมงานหนักงานเหนื่อยนะต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างมากๆในชีวิตส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยตาลก็มองว่าก่อนหน้านั้นคุณมีการลดพนักงานออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลดพนักงานออกปุ๊บไม่พอลูกน้องมาทิ้งบอมอีกงานไม่สำเร็จงานทำออกมาไม่สวยไม่ดูดีโดนลูกค้าคอมเพลนไอ้ความที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น CEO ปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยคุณก็ปวดหัวสิต้องมานั่งคอยแก้คอยเช็ดความสกปรกที่ลูกน้องของคุณเนี่ยทำเอาไว้อะเนี่ยทำให้คุณต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องปวดหัวในเรื่องงานต้องทำนู่นทำนี่มากกว่าเดิมเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะของการที่ต้องแบบมีการลดจำนวนพนักงานลงความที่เราเป็นหัวหน้างานเราก็ต้องมาสะสางปัญหาหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเป็นครึ่งเดือนที่งานของคุณเยอะมากๆปวดหัวนะคะปวดเศียรเวียนเกล้าไปหมด แต่พอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย อย่าเพิ่งแบบตกใจอย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจเนาะเพราะว่าไพ่ความรู้สึกของคุณขึ้นมาเป็นไพ่ The Death ต้องบอกว่าชาวมังกรตอนเนี้ยแทบทุกคนเลยคุณรู้สึกว่ามันสิ้นหวังอ่ะมันมีความอึดอัดใจในเรื่องของการทำงานอึดอัดใจในชีวิตประจำวันในเรื่องภาระหนี้สินทางการเงินเยอะแยะไปหมดเนาะมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณน่ะมันต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างเหมือน The Death เลยชาวมังกรหลายๆคนนะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยหาเงินคนเดียวทำงานหนักตื่นเช้ามาเลิกงานดึกเนี้ยหมุนวนไปเพื่อที่จะหาเงินหาค่าใช้จ่ายมาจุนเจือครอบครัวมาจุนเจือภาระหนี้สินของตัวเองเนาะบางคนเนี่ยต้องผ่อนบ้านผ่อนรถไหนจะค่าเทอมลูกละลูกใกล้จะเปิดเทอมอย่างเงี้ยมันมีความอึดอัดมันมีความปวดร้าวในใจอ่ะทรมานในจิตใจมันมีเรื่องทุกข์ในใจของชาวราศีมังกรหลายอย่างมากๆบางคนอาจจะเป็นมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่ทีเนี้ย ปรากฏว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณมีไพ่จักรพรรดิ The Emperor กับ The Empress จักรพรรดินีขึ้นมาซึ่งมันขึ้นมาพร้อมกัน2ใบบอกเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆการที่ไพ่2ใบเนี้ยมันขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยแสดงว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวราศีมังกรถึงจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนมันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะได้มีโอกาสได้ทำงานใหญ่ๆได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ได้มีการทำธุรกิจใหม่ๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่จะขยายสาขาขยายแขนงออกไปในอนาคตนะคะโดยเฉพาะใครเนี่ยที่ทำงานบริษัทต่างชาติข้ามชาติบริษัทที่นำเข้าส่งออกนะคะธุรกิจต่างประเทศบริษัทท่องเที่ยวทัวร์ไกด์มัคคุเทศก์อะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติทั้งหมดเนี่ยจะมีความโดดเด่นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มากนะคะและจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองให้คุณแต่ถ้าชาวราศีมังกรคนไหนเนี่ยที่ตอนนี้ตกงานอยู่แล้วยังหางานทำไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำแบบปุบปับฉับพลันในครึ่งเดือนหลังนี้เลยตาลแนะนำว่าให้คุณไปหางานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศธุรกิจต่างชาติ PR Marketing ประชาสัมพันธ์งานออกบูธที่ต้องเจอลูกค้าหลายๆคนหลายๆแขนง ลูกค้าขนาดใหญ่บริษัทท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะคะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถหางานทำได้แล้วได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วไพ่2ใบเนี้ยมันขึ้นมาเนี่ยมันยังมีอีกความหมายหนึ่งก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์งานดีๆเข้ามานะคะมี partner มีหุ้นส่วนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายมากหน้าหลายตาเลยแต่ทีเนี้ยไพ่ขึ้นเตือนว่าก็ต้องระมัดระวังหุ้นส่วนใหม่ๆคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะเพราะมันจะมีทั้งคนที่เข้ามาดีและคนที่เข้ามาแบบไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมังกรน่ะคุณต้องพยายามใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าทำเหมือนแบบที่ผ่านมาที่ทำอะไรปุบปับคิดไวทำไวลงทุนไวไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจอคนที่ไม่ดีแล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้คุณต้องใจเย็น ต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เวลามี partner มีใครที่เข้ามาแบบอยากจะมาเป็น partner กับคุณ อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรืออยากจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับคุณเนี่ย คุณต้องคัดกรองคนดีๆ ใจเย็นต้องพยายามนิ่งๆ ดูสถานการณ์ไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลัน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีลุงตุงนางเข้ามามากมาย ส่วนคนที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพนักงานประจำอยู่เนาะทำงานบริษัทเนี่ย ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยเจ้านายก็ดีดีรักคุณเหลือเกิน มอบหมายงานให้คุณทำเยอะแยะไปหมดเนาะมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ มีเกณฑ์ที่ตำแหน่งงานจะสูงขึ้นจากใครที่ทำแบบระดับปฏิบัติการทั่วไปเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะขึ้นสู่การเป็นผู้บริหารในระดับที่สูงขึ้นไปด้วยเนาะยิ่งใครทำงานกับบริษัทต่างชาติมีเกณฑ์โดดเด่นเป็นพิเศษ ได้เลื่อนขั้นได้ปรับตำแหน่งแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ ชาวมังกร ถือว่าโชคดีมากๆ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ อีกประการหนึ่งนะคะที่ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าเหตุการณ์สำคัญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวนะ มันจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคน การทะเลาะเบาะแว้งกับคน การมีปัญหากับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน ใครที่ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนมี partner เนี่ยมาก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดไม่ลงรอยกันนะคะ ระมัดระวังการขัดแข้งขัดขาในเรื่องของหุ้นส่วน partner ใครที่ทำงานประจำเนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การโดนแทงข้างหลัง การโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะ โดนขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้ในเรื่องงาน คุณต้องระมัดระวังเนาะเพราะตาลมั่นใจว่าเหตุการณ์เนี้ยก่อนหน้านั้นนะมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมันเหมือนซาไปทีเนี้ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นชาวมังกรอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่คุณสามารถเลี่ยงได้ ก็เลี่ยงลดแรงปะทะพยายามอย่าไปปะทะอะไรที่มันเป็นปัญหาแบบขี้มดอ่ะก็ช่างมันไปเหอะปล่อยมันไปเขาจะทำอะไรก็ทำเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีคนที่อิจฉาริษยาชาวราศีมังกรมาก เพราะคุณเป็นคนเก่งอ่ะมากความสามารถฝีมือดี เป็นคนขยันอดทน อันนี้เป็นข้อดีของชาวมังกรเลย อุปสรรคมาเท่าไหร่คุณก็สู้เนาะเพราะชีวิตของคุณเนี่ยมันต้องเป็นระดับ CEO ระดับหัวหน้าแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีคนบางกลุ่มแหละที่ไม่หวังดีกับคุณ ต่อหน้าทำเป็นดี ลับหลังเนี่ยเอาเราไปใส่ร้ายนินทาใส่ร้ายป้ายสีอีก ให้ระวังคนอิจฉาริษยานะคะ เพราะฉะนั้นคุณเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจคนพวกนี้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้รับเวรรับกรรมของเขาไปนะคะ โดยเฉพาะนะคะ หุ้นส่วน หรือเพื่อนหรือคนรู้จักของคุณเนี่ยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย มีสถานะทางสังคมที่มากกว่าคุณ มีวัยวุฒิ มีชั่วโมงการทำงานที่มากกว่าคุณเนี่ยให้ระมัดระวังคน บุคคลประเภทอย่างเงี้ยให้จงหนักเนาะตอนนี้เขาอาจจะดีกับคุณนะแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือมีเกณฑ์ที่จะทรยศหักหลังของคุณถ้าคุณเนี่ยมีบุคคลลักษณะอย่างเงี้ยเป็นหุ้นส่วนเป็น partner เป็นสปอนเซอร์ของคุณอยู่เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังต้องในเรื่องของบัญชีในเรื่องของคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังให้จงหนักเพราะมันมีเกณฑ์ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันจะมีบุคคลลักษณะอย่างเงี้ยปุบปับฉับพลันเนาะเข้ามาแบบว่า ทำร้ายคุณในเรื่องของการทำงานในเรื่องของธุรกิจเนาะถ้าชาวมังกรคนไหนเนี่ยที่คุณกำลังทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ก็พยายามอย่าไปเปิดเผยอย่าไปบอกข้อมูลอะไรมากให้คนใกล้ตัวรู้เนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อกับคุณขนาดไหนเนี่ยต้องพยายามเก็บเป็นความลับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวความลับรั่วไหลแล้วมันจะโดนก๊อปปี้ในเรื่องของการทำงานนะคะเดี๋ยวบุคคลคนนี้มันจะเอางานของคุณไปก๊อปปี้แล้วไปเคลมว่าเป็นผลงานตัวเองเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายขึ้นในอนาคตได้เพราะตาลมองว่าก่อนหน้านั้นน่ะชาวราศีมังกรคุณก็ โดนโกงไปแล้วเหมือนกันนะโดนโกงเงินโดนหลอกให้ลงทุนการเสียเงินก้อนใหญ่บางคนเสียรู้มิจฉาชีพโดน call center หลอกเนี่ย มันมีคนที่เข้ามาก่อนหน้านั้นที่มาหลอกลวงมาฉ้อโกงคุณไปแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตชาวมังกรต้องเจออ่ะครั้งนี้เนี่ย ตาลถึงบอกว่าคุณจะต้องพยายามใจเย็นต้องพยายามคัดกรองคนเยอะๆอะไรที่เป็นความลับในธุรกิจความลับส่วนตัวเนี่ยพยายามอย่าไปบอกให้ใครรู้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในครึ่งเดือนหลังเนี่ย เกิดขึ้นมาอีกเนาะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตชาวมังกรน่ะที่มันใกล้จะถึงจุดที่ perfect ที่สุดในชีวิตแล้วใกล้จะถึงที่จุดที่ดวงชะตาของคุณน่ะกำลังจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วแต่มันยังมีแรงสั่นสะเทือนเกี่ยวกับบุคคลตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของคุณชาวราศีมังกรนะในครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณหาเงินได้เยอะมากเงินที่ได้เนี่ยมาจากความขยันขันแข็งความอดทนของคุณล้วนๆเลย ชาวมังกรหลายๆคนนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทางมาจากงานตรงนั้นมาจากงานที่2มาจากงานที่3เนี่ยพอมันเอามารวมกันมันเป็นรายได้ที่ก้อนใหญ่มหาศาลมากๆรับเงินรับทองกันไปนะคะชาวมังกรแต่มันก็มีเกณฑ์ของภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะเหมือนกันไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมาเนี่ยให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่คือมันจ่ายออกไปเยอะแต่มันก็หาเงินได้มากกว่านะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่บางทีแบบมันอาจจะไม่ได้จำเป็นนะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันเดี๋ยวลูกป่วย เดี๋ยวต้องซ่อมรถซ่อมบ้านเดี๋ยวบ้านร้าวเดี๋ยวท่อตันเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็ CF ของเยอะเหลือเกินอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ CF ไป CF มาคิดไปคิดมาเอ้ามันก็ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องซื้อนี่แล้วเราซื้อทำไมอย่างเงี้ยให้เสียตังค์มันจะมาเป็นแนวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวมังกรก็ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายสักนิดนึงโดยเฉพาะในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะมากแต่ก็หาเงินได้เยอะจริงๆนะคะชาวมังกร ถือว่าโอ้โหดีมากเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ดีนะคะ The Death ขึ้นมา อะไรที่ทำให้คุณอึดอัดใจลำบากใจงานไม่ดี อยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนแปลงธุรกิจเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะจบไปและสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะเห็นได้ชัดเลยค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันต่อ เป็นการปิดท้ายบทสรุปนะคะ วันนี้ตาลจะใช้ชุดไพ่แสงสุขขึ้นมานะคะ เพื่อดูว่าไพ่เนี่ยจะมีแนวทาง มีข้อเสนอแนะอะไรให้กับคุณชาวราศีมังกรบ้าง เนี่ยค่ะ ขึ้นมาบอกเลย คน3คนจับมือกันกอดกัน คุณจะได้หุ้นส่วนใหม่ ได้ partner ใหม่ ได้กัลยาณมิตร ได้สปอนเซอร์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในธุรกิจของคุณ ใครทำงานประจำอยู่เนี่ยก็จะได้ลูกน้องใหม่ๆได้คนใหม่ๆเข้ามาทำงานเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีและ perfect กับคุณมาก แต่ทีนี้เนี่ยไอ้คนเก่าๆที่เขาเคยทำร้ายคุณ เคยมีปัญหาขัดแย้งกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนอะไรก็ตามแต่เนี่ย ไอ้บุคคลเหล่านี้ยังไม่จบ ยังจะนำปัญหาเหนื่อยๆหนักๆใจมาให้คุณนะคะเนี่ย ลูกอาวุธขึ้นมาพร้อมที่จะแทงข้างหลัง พร้อมที่จะห้ำหั่นกับชาวราศีมังกร เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณใช้สติมากๆ พยายามคิดเยอะๆ อย่าบุ่มบ่ามทำอะไรนะคะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณหาผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อายุมากกว่าคุณที่คุณไว้ใจได้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซือเพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาจะดีกว่า พยายามอย่าไปออกหน้าช่วงนี้ต้องพยายามปิดทองหลังพระเยอะๆ อย่าไปเป็นแนวหน้าอย่าทำอะไรบุ่มบ่ามที่เสี่ยง เพราะมันมีเกณฑ์ของการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครที่มีปัญหาในเรื่องคดีความอยู่นะ ชาวราศีมังกรไพ่สองใบนี้เตือนขึ้นมาว่า คดีเนี่ยมันอาจจะมีการยืดเยื้อใหญ่โตขึ้นมา ยังไม่สามารถจบได้ด้วยดี อาจจะมีปัญหานู่นนั่นนี่เข้ามาในเรื่องของคดีความ แต่ท้ายที่สุดแล้วปัญหาทุกอย่างจะจบในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะวันนี้นะคะ การเปิดไพ่ยิปซีเพื่อดูเหตุการณ์สำคัญสำคัญของชาวมังกรเนี่ยก็จบไปแล้ว ก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านเนี่ยตั้งรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วอุปสรรคใดๆเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ